เพื่อนๆเบิ่งเห็ดชนิดนี้คือเห็ดที่ต่างประเทศเฮาหั่นนะที่พี่ๆเพื่อนๆเพิ่นลงคลิปอยู่นี่ก็ หลายๆพื้นที่เพิ่นก็กินได้นะคะแต่ยายจ๋าบ่เคยกินก็เลยบ่กินนะค่ะเพื่อนๆอันนี้มาให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันเนาะค่ะเอิ้นว่าเห็ดพี่สัง นี่เห็ดด่างแหหั่นนะแต่กินเหมือนเห็ดปวกมากนะคะเพื่อนๆนี่ ออกประจำเลยเพื่อนๆออกประจำออกบ่อยๆนะคะนี่ยายจ๋าก็เลยมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้เบิ่งกันอยู่ในกอไผ่หวานเนาะค่ะเพื่อนๆอยู่ในกอไผ่หวานนะคะเพื่อนๆก็ฝากคอมเมนต์ให้ยายจ๋าในเด้อเพราะว่ายายจ๋าบ่สันทัดเลยแล้วก็ขอโทษขออภัยถ้าว่าผิดว่าถูกบ่สันทัดเรื่องเห็ดเลยนะคะ เพื่อนๆยายจ๋าเจอเห็ดแปลกอีกแล้ว เบิ่งดูนี่ ปลายแหลมๆข้างล่างคือเห็ดที่ยายจ๋าถ่าย ก่อนคือเห็ดด่างแหนะคะแต่ข้างบนมันคือเป็นแบบนี้เพื่อนๆ มันคือเป็นแบบนี้ <laughs> คล้ายๆแบบอันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้อันไหนเป็นพิษอันไหนไม่เป็นพิษมีอยู่เด้อนี่อันเก่ามันนี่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  นี่ นี่เพื่อนๆนี่ คล้ายๆกันนะคะแต่ตัวนี้เป็นดอกที่ เป็นดอกที่แดงๆทั้งปลายมันนะเพื่อนๆเฮ้อ แนวใดเนาะบาทนี่คอมเมนต์ในเด้อเพื่อนๆที่อัน นะ นี่เพื่อนๆนี่ แปลกมากนะคะ แปลกมากๆเพื่อนๆแปลกเพราะว่ายายจ๋าบ่เคยเห็นนะคะ เห็ดหยังเพื่อนๆ ของแปลกนะคะของแปลกของแปลกของแปลกค่ะ